พรแปลว่ารางวัล รางวัลแบบ พระพุทธเจ้า คือคำสุภาพ คำจริง คำที่เป็นมงคล ฟังแล้ว คลายจากความเครียด คลายจากความทุกข์ ความโศก เศร้า แก้ด้วยคำ พูดเห็นไหม ความโศกเศร้าความทุกข์นี่ไปหาอะไรกินมันก็ไม่หายหรอก คนไม่รู้ก็จะไปหาของกินหายากิน ไม่หาย หายไม่ไม่จริง แต่ได้ฟังคำพูด ที่ถูกตรง ที่คลายจากการยึดติด มันก็จะคลายเครียด คลายจากทุกข์ คิดใหม่นั่นเอง คิดปล่อยวาง ไม่คิดคอขาดบาดตายกับเหตุการณ์ทั้งหลายของโลกมัน โลกใบนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละ เป็นของคู่ มีของที่ถูกใจกับผิดใจ ของที่ถูกใจเราบางอย่าง แท้ที่จริงก็ผิด ก็มี เราไป เราไปชอบใจในสิ่งที่มันผิดผิด เราไปทิ้งทิ้งสิ่งที่ถูกหมดเลย อีนี้ก็จริงอีนี้ก็ถูกต้อง แต่เราทิ้งหมด เราเอาแต่ที่ไม่จริงไม่ถูกต้อง มาดำเนินมาปฏิบัติ มาเป็นนิสัย ก็น่าสงสารจิตนะ จิตมันก็อยากเป็นคนดีบ้าง แต่เจ้าของมันเอาเรื่องเอาเรื่องดีๆทิ้งหมดเลย มันก็เลยถูกเขาตราหน้าว่า เป็นคนไม่ดี เป็นคนชั่ว อืม ถ้ามันเถียงได้มันคงจะบอกโอ้ก็เจ้าของฉันนะ เอาแต่เรื่องที่ผิดผิด มาใส่ฉัน เมื่อไรเจ้าของจะฉลาดเนาะ เมื่อไรเจ้าของ จะรู้ความจริง จะได้ทำในสิ่งที่มันเป็นมงคล ฉันจะได้ไม่ทุกข์ เห็นไหม มันการแก้ไขให้มันหายจากความทุกข์ความเครียด ทั้งหลายทั้งปวงนี่ แก้ที่ดวงจิตนี่แหละ ทำให้มันผ่องใส ไปได้ยินคำ พรคำที่เป็นมงคล ทำให้ไม่ยึดติด ในเรื่องที่มันผิดผิด วางเลิก เลิกมันไปละมันไปวางมันไปไม่ทำอีกแล้ว เออเนี่ยหาย ผลที่สุดหาย หายเครียดหายทุกข์ ทำไมคนอื่นเขาก็อยู่โลกใบเดียวกันกับเรา แต่เขาไม่เครียด อืม ทำไมความเครียดมันมาหาเราคนเดียว ผลที่สุดโอ้ เราใช้ชีวิต ผิดเองต่างหาก การใช้ชีวิตที่ถูกที่ดีงามเยอะแยะเลยบนโลกใบนี้ คนอื่นเขาเอาไปใช้เอาไปทำเขาก็เลยไม่เครียด ก็เลยไม่คว้าเชือกคว้ายาไม่ฆ่าตัวตาย นะ เห็นไหม ถ้าใครฟังคำพูดนี้เข้าใจก็นั่นแหละเห็นไหม คำนี้เป็นคำพรแล้ว ทำให้คนไม่ฆ่าตัวตาย ทำให้คนอยู่ต่อเพื่อแก้ไขสิ่งที่ชั่ว ในดวงใจ ให้กลายเป็นคนดี เป็นจิตที่มีคุณภาพ เขาให้ไปเป็นเทวดา พวกที่ไปเป็นเทวดาไปเป็นพรหม ไปเป็นเทพธิดานะ เขาได้รับการสรรเสริญยกย่อง ในขณะมาเป็นมนุษย์นี่แหละ ว่าแก้ไข การกระทำของตัวเอง ได้ระดับหนึ่งเลยได้รับรางวัล รางวัลก็คือให้ไปเกิด ให้ไปปรากฏอุบัติขึ้นในเทวโลก เป็นจากชาวโลก ไปเป็นชาวสวรรค์ นั้นชาวสวรรค์ทั้งหลาย ไปจากมนุษย์นี่แหละ เออเขาไม่ได้ไปผลิตกันขึ้นบนนั้นหรอก ไม่ได้ไปคลอดกันปอดแปด บนเทวโลกหรอก เขาทำกรรมทั้งหลายอันจะเป็นเหตุให้ได้ไปเกิด เป็นเทวดา และการไปเกิดของเขาก็ไปอุบัติขึ้นเลย อุบัติขึ้นก็คือไปอยู่ๆก็ปรากฏขึ้นเป็นภาพเป็นรูปประธรรมขึ้นมามีกายทิพย์ อายุ โดยประมาณเท่ากับคนหนุ่มคนสาวในเมืองมนุษย์ นั่นประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ ไม่ต้องไปนอนในครรภ์อยู่อีกเก้าเดือน ไม่ต้องคลอดออกมามีน้ำเลือดน้ำค่ำเหม็นคาวเหม็น เลือดต่างๆทั้งหลาย ไม่ต้องมาเล่นฝุ่นเล่นดิน เออ ไม่ต้องมาศึกษาวิธีการต่างๆอีกอยู่ตั้งสิบปี จนกว่าจะรู้เดียงสาเนี่ย แต่โดยปกติเขาให้เจ็ดปีนะ อืม พ้นจากเจ็ดปีไปถือว่า น่าจะเข้าใจแล้ว ภาษาโลกว่ายังไง อันไหนเรียกว่าอะไรอันนี้เรียกพ่ออันนั้นเรียกแม่ อันนี้เรียกพี่น้อง อันนี้เรียกข้าวสุกอันนั้นเรียกข้าวเปลือก เออ น่าจะรู้ทั่วแล้ว ให้เวลาเจ็ดปี แต่เทวดาไม่ต้องไปเสียเวลาตรงนี้ เออไม่ต้องไปเริ่มตั้งแต่เล่นฝุ่นเล่นดินกอไก่ไปนอนคุดนอนงออยู่ในครรภ์ไม่ต้อง เนี่ย เป็นรางวัลจากคนที่ทำดีอย่างที่เราทำนี่แหละ รางวัลได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดา รางวัลอันนี้พรอันนี้แหละ ทำให้ได้พบภูมิที่งดงาม ดังนั้นให้ภูมิใจว่าที่เรากระทำอยู่ในเช้านี้ เป็นสิ่งที่มนุษย์ควรกระทำอย่างยิ่งเลย อย่างยิ่ง ถ้ามนุษย์ไม่มีบุญนี่ไม่มี ไม่มีภาพนี้ฉากนี้ในชีวิตนะร้อยปีเนี่ยให้เมียให้ไปเจอวิธีอื่นๆเสีย นั้นการที่เราได้เจอวิธีนี้นี่ ก็ต้องถือว่ามีบุญ มากอยู่เชียว อืมฮะ งั้นให้ภาคภูมิใจ ในบิบในบุญที่ตัวเองได้กระทำ แล้วก็จดจำบุญนี้ไว้ เมื่อมันทุกข์มันเศร้า มันโศกอะไรขึ้นมา เออก็ให้นึกถึงบุญนี้แหละ มันจะไปแก้ไข ให้หายโศกหายเศร้า โดยว่าเราก็ทำความดี มาบ้างนะนึกถึงทำความดีไว้เพื่อจะเอาไว้นึกถึง เมื่อยามมันโศกมันเศร้านั่นแหละ แทนที่จะไปทุกข์เศร้าขึ้นมาแทนที่จะไปคว้าเชือกคว้ายาฮะ คว้าหนังสือสวดมนต์เลย คว้าเบาะเลยนั่ง <laughs> นั่งสมาธินึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงอรหันตเจ้า นึกถึงคุณงามความดีที่ตัวเองเคยทำ ก็หาย นั่นแหละยาแหละ ธรรมโอสถอะยาในทางธรรม อ่ะ ต่อไปหลวงพ่อจะให้พรเป็นภาษาบาลี เราก็ระลึกนึกถึง เป็นภาษาไทยนั่นแหละ ต้องการจะยกผล ของทานที่ทำในเช้านี้ ให้ใครๆ ให้มากๆโดยไม่มีประมาณ อย่าเฉพาะเจาะจงแค่เพียงที่รู้จักชื่อ ในชาตินี้ พ่อแม่ในชาติอื่น รออยู่ก็มี มิตรสหาย ตายไปไม่ทันได้สร้างเหมือนกับเราทำนี้ รออยู่ก็มี งั้นใครรับได้ รับเอาไปเน้อ ยะถาวารีวหาปุลาปาลิปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติลโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง